หยดก็จะเป็นที่รู้จักของต่างชาติด้วย
ลุ้น feedback ยังไงบ้างคนจะได้ดูคนจะได้ดูแล้ว
ลุ้นเหมือนกันครับเนี่ยลุ้นด้วยว่าจะเข้าโรงทันหรือเปล่าด้วย แล้วก็ลุ้นด้วยว่าเอ่อ เราเราเองก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรครับในฐานะนักแสดงเราก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะ อยากจะรอฟังคุณผู้ชมนี่แหละครับว่าเขา เอ่อที่เขาตั้งหน้าตารอกันธี่หยดหนึ่งธี่หยดสองจนมาถึงธี่หยดสามเนี่ยเขามีความสุขกันมากขนาดไหนกับการได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ผมว่าตื่นเต้นกันทุกคนเลยค่ะผู้กำกับผู้จัดนักแสดง
แก๊ปอ่า
พี่เป๊ปตื่นเต้นไหมคะแบบ
ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าภาคสาม ความคาดหวัง เราคิดว่าแบบแต่เราพยายามทำดีที่สุด
พันล้านเลยไหมคะแบบ
เพราะว่าอย่างภาคสองทำไว้แปดร้อยแปดร้อยกว่าใช่ไหมคะ เรื่องนี้แตะพันหวังแบบนั้นไหมพี่เป๊ก
เอ่อ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้แบบคือไม่กล้าคิดนะครับหวังว่าให้ได้ยี่สิบ
เพราะเหมือนเขาก็ทำตัวเลขไว้ดีเลย ส่วนตัวเราแบบความคาดหวังในใจมันมีมากมีน้อยยังไงคะพี่เป๊ก
ผมพยายามคาดหวังว่าอยากจะให้คนดูเขาชอบและได้รับความบันเทิงและสนุกกับ กับภาคสามแฟนๆพอใจและดูกันเยอะๆ
ผู้กำกับนะคะ ความ
ผมผมใกล้เคียงกับคุณตาครับแค่หวังว่าหนังที่พวกเราเต็มที่กันเนี่ย มันเสร็จสมบูรณ์มาแล้วในแบบที่พวกผมสนุกและอยากให้คนดูเข้าไปผจญภัยเข้าไปสนุกกับกับพี่ยักษ์แล้วก็ครอบครัวตัวยอเนี่ยครับ
นี่ recap นิดนึงค่ะว่าภาคนี้ จากตัวอย่างแล้วเราจะได้เห็นอะไรบ้างแฟนๆที่จะได้ดู
โอเคก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับสำหรับธี่หยดสามนะครับก็เรื่องราวในภาคสามเนี่ยเราจะเริ่มกับการที่ว่าน้องยี่ของเรา หายตัวไปนะครับผมก็เลยเป็นเหตุให้ว่า ครอบครัวตัวยอนะครับพี่ๆที่เหลืออยู่ก็ต้องออกไปตามหาไปช่วยเหลือน้องกันนะครับผมแล้วก็การเดินทางเนี่ย เอ่อเราก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มด้วยนะครับผมครับแก๊ปนะครับผมนะฮะแล้วก็หลายๆคนอาจจะเห็นข้างหลังก็มีคุณผีชุดดำว่าทำไมยังอยู่นะครับ
นี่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 
อ่
ผม
ด
ครับเขาตายไปแล้วนี่ทำไมผีชุดดำยังอยู่ก็อ่าครั้งนี้จะกลับมาแต่ว่ากลับมาได้ยังไงหรือกลับมาด้วยวิธีไหนหรือกลับมาด้วยเหตุการณ์ไหนนี่ต้องไปติดตามดูแล้วก็จะมีเรื่องราวของการย้อนกลับไปถึง
า อ่าฮะ
ประวัติ ของผีชุดดำนะครับจุดเริ่มต้นของผีชุดดำจริงๆ ว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแบบนี้ประมาณ
พี่ถามเผื่อถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองมาภาคสามเขาจะดูรู้เรื่อง
ดูรู้เรื่องครับดูรู้เรื่องครับดูรู้เรื่องครับ แล้วถ้าใครที่มีเวลาเตรียมตัวก็แนะนำให้ดูภาคหนึ่งภาคสองมาก่อนก็ได้ก็จะได้แบบ feel แบบเต็มที่ไม่เอียนแน่นอน
เล่นเองให้คะแนนความเดือดเท่าไหร่
ให้ร้อยเลยครับพี่
อ๋อ
ครับขายของไว้ก่อนครับ
<laughs>
อ่ะน้องน้องแพรกับแก๊ปเออสมาชิกใหม่เป็นไงบ้างคะแบบความตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นก็อย่างน้อยพอรู้ว่าตัวเองได้เล่นธี่หยดแล้วก็ คิดว่าคนดูก็ยังเก่ง
ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราก็ติดตามธี่หยดมาธี่หยดหนึ่งพอมาถึงธี่หยดสามที่เป็นแบบการเล่าให้มันจบในภาคแล้วเราได้ไปดูในภาคเนี้ยก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
ก็
โอ้โหผมไม่สู้พี่แบร์
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ผมสู้พี่แบร์ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ไม่ต้องเลยทั้งเรื่องเลยอ่ะแกปะ
ด้วยด้วยมันเป็น character มากกว่า
เออ
อย่าไปถ่อมตัว
แต่ผมเชื่อว่าถ้าใครเห็นตัวอย่างสุดท้ายเห็นพี่แบร์โดนขึงฉากสุดท้ายก็คุ้มแล้ว
มีชุดดำนิดนึงไหมคะมีชุดดำดู แบร์นะ
จะน่ากลัวจะน่ากลัว
ฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันในโรงเร็วๆนี้ค่ะ
อยากให้ฝากแบบมีชุดดำ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ให้กับเจนิสหน่อยค่ะ พี่กับหยาดเนี่ยบอกอะไรคนดูบ้าง
อยากบอกอะไรคนบ้างคะ
อยากบอกทุกคนว่ามันมากเดือดมากค่ะขนาดพวกเราถ่ายกันเองอยู่ในกองพวกเรายังรู้สึกเลยถึงความมัน ก็เลยมั่นใจว่าคนดูน่าจะสนุกมาก
อ่ะของคุณมายศกับยอดอ่ะ
อ่ะยอดกับยอดยอด
กับ
ครับ
ซิกแพคมีเนาะเขาได้เนาะ
ซิกแพคก็ต้องคนนี้อ่ะยังไง
อ่าโอ้โหไม่กล้าสู้เลยมีสองคนนี้อยู่ในเฟรมด้วย ผมไม่ไหวจริงๆฮะ แต่ก็ก็ทำเต็มที่ แต่มีซิกแพคครับ
ก็มีฉากใน
มี
ใช่ก็ภาคนี้ภาคนี้ก็ทุกคนได้บู๊มากขึ้นครับ จะได้ไป ให้ได้เห็น location ใหม่ๆด้วยในการสู้ผีด้วยในถ้ำในน้ำอะไรต่างๆ จะได้เห็นแบบการบู๊ที่แตกต่างไปกว่าเดิม
อาจารย์อะไรคะภาคนี้
ก็เรื่องนี้ก็ผมว่าเป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างจะดูเดือดเหมือนกัน แล้วก็ production ก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับ เต็มที่มากแล้วก็ผมว่าภาคนี้เป็นภาคที่ผมเหนื่อยสุด แล้วผมก็รู้สึกว่าประทับใจสุด ตลอดภาคหนึ่งภาคสองที่เราเดินทางมาด้วยกันเนี่ย ผมเชื่อว่าเราเราสร้างผลงานให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อคนดูอะครับ
อันนี้ใส่แต่งมาจากหนัง
อันนี้จริงครับ
อีกเรื่องครับอีกเรื่องไม่เกี่ยวครับ
จะหมดเรื่องเลย
ผมมียังไง
ฟังไหมค่ะ
แล้วตุลา
ก็ อยากให้ทุกคนนะครับ ความตั้งใจของพวกเราทั้งทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังดาราทุกคนเราเต็มที่กับมากอยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูหนึ่งตุลาคมนี้ครับธี่หยดภาคสาม
ถ้าถ้าเรารู้พันล้านจะยังไงดีคะคุณสิเราจะมีอะไรที่ฉลองพันล้านไหมถามเผื่อถามเผื่อเออ
ต้องมีพัฒนาในการ spin-off อะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้ก่อน
ฝากคนไทยไปดูกันเยอะ
ครับคนไทยจริงๆอยากให้ดูกันทั้งโลกนะครับแต่ว่าเราเริ่มจากคนไทยก่อนนะครับฝากด้วยครับคนไทยวันที่หนึ่งตุลาคม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
ประมาณ
แล้วเราก็เนี่ยก็เรา
ประเทศโลกเดียวมีสองประเทศ
อินโด ประเทศอินโด แล้วก็ไอ้ ขอบคุณมากครับ